ลิตภัณฑ์ที่3ในกลุ่มของ S m o n e Mineral Color นะคะได้แก่ผลิตภัณฑ์ S m o n e Mineral Color Lipstick นั่นเองค่ะซึ่งเป็นตัวแทนของพลังอันญมณีแห่งความรักนะคะมาด้วยกัน7เฉดสีด้วยกันค่ะเฉดสี ที่1น,นะคะจะเป็นตัวชาโดนิกเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของตัวแทนอัญมณีแห่งความรักนะคะในส่วนของเฉดสีที่2ก็คือพิงเพลค่ะ,ะเป็นตัวแทนหรือความเชื่อที่ช่วยให้ความปรารถนาเกี่ยวกับความรักนั้นสมหวังนะคะเฉดสีที่3ก็คือคันไซนะคะเป็นอัญมณีที่เชื่อว่ามีอำนาจเล่นลับนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างพลังแห่งการเป็นผู้หญิง เฉดสีศูนยก็คือตัวทัวมารีนนะคะเชื่อว่าเป็นตัวที่ช่วยประสานรอยรล้าแล้วก็ทําความเข้าใจให้แก่กันและกันได้ดีมากขึ้นนะคะเฉดสีศูก็คือตัวออเรนท์แคลไซ์นะคะเชื่อว่าเป็นอัญมณีที่ช่วยเขาเรียกว่า ปรับสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีในเรื่องของความรักนะคะเฉดสีที่6ก็คือโคโรลนะคะเป็นเขาเรียกว่าอัญมณีที่เชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่ช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆและเฉดสีศูนย์เจ็ดนะคะก็คือเลสเจสเปอร์มีความเชื่อว่าเป็นอัญมณีที่ช่วยในเรื่องของความสวยความงามได้ดีมากๆเลยค่ะเจ็ดเฉดสีนี้นะคะเป็นเจ็ดเฉดสีที่คุณสามารถใช้ได้ในชีวิตประจําวันนะคะรวมถึงสามารถใช้ในการออกงานได้เลย มีโทนสีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโทนสีส้มนะคะโทนสีชมพูแล้วก็โทนสีแดงซึ่งถือว่าเป็นเจ็ดสีที่ ผู้หญิงส่วนใหญ่นิยมใช้นะคะแล้วก็ที่สําคัญคือคุณสมบัติในเรื่องของเนื้อมีความละเอียดสูงมากต่อให้คุณเป็นคนปากแห้งก็สามารถใช้ลิปสติกเนื้อแมทแบบนี้ได้ที่สําคัญก็คือมีในส่วนของอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากด้วยนะคะสําหรับ Smo โมเนมมินเ l o ร l อลค i ลเลอรมีส่วนประกอบที่สําคัญก็คือตัว s u p e r f ์ไฟเพกเมนตนะคะเป็นเทคโนโลยีความละเอียดของเม็ดสีที่มีอนุภาคขนาดเล็กกว่าเม็ดสี ทั่วไปเลยนะคะทำให้ลิปสติกเนี่ยสามารถเรียงตัวติดก,กับผิวเิียมฝีปากได้แนบแน่นแล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นและที่สําคัญก็คือช่วยให้สีสันมันชัดนะคะแล้วก็โดดเด่นมากๆนอกจากนี้ค่ะยังมีในส่วนผสมของ flowing fix powder เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเกลี่ยกระจายตัวได้ดีนะคะสำหรับเนื้อลิปสติกบนเลียมฝีปากโดยที่ไม่ทิ้งคราบมีส่วนผสมของ สารสกัดจากอันยมณีค่ะในส่วนของรูบี้พาวเดอร์นะคะเป็นผงที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตบนริมฝีปากนะคะช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยสดใสแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นมีส่วนผสมของชวมาลีนค่ะเป็นตัวที่ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ออวบอิ่มแล้วก็เนียนนุ่มเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงส่วนผสมของวิตามินอีที่มีคุณสมบัติในการเป็นมอยส์เจอไรเซอร์นะคะ ทำให้ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระสำหรับผิวบริเวณริมฝีปากด้วยนั่นเองนะคะซึ่งคุณสามารถเลือกใช้โทนสีตามลักษณะของสีผิวหรือว่าตามลักษณะของความชอบได้เลยฉันแนะนำสมหรับสาวๆเลยว่าการมี7จดสีติดบ้านไว้นะคะถือว่าครบเลยและที่สาคัญคือลิปสติกเนี่ยผู้หญิงสามารถใช้ได้นานมาก ะะแล้วก็แต่ละสีเนี่ยคุณสามารถใช้ในชีวิตประจําวันได้ใช้ในการออกงานได้นะคะแล้วก็ชนกล้าการันตีเลยว,ว่าเรื่องของเนื้อมีความละเอียดแล้วก็ติดทนบนผิวเรียมฝีปากของคุณได้ดีมากๆสําหรับ Esmone m i n ิน a l c o l เลอร์ลิปสตนะคะพลังอัญมณีแห่งความรักค่ะที่ตอบโจทย์ทำให้ผู้หญิงมีบุคลิกแล้วก็มีใบหน้าที่โดดเด่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ